คือสั้นเหรอวะ มันคือสั้นเหรอ
ล่มเสาไส้พ่อ
เอาเลย ได้ปะ ยึดบ่อเสา
อันนี้ตอกลึกลงไป เจ็ดสิบเซนนะครับผมเสาย่อย
ดีป่ะ
นี่คือไล่ตอกเสาย่อยแล้วก็จะดึงตะข่ายนะครับผม อันนี้คือเสาหลักเสาหลัก ตอกลงไปแปดสิบ ห้าเซน แปดสิบห้าเซนครับแล้วตอกสมอ เสาหลักสามนิ้วครับเคลือบโกในครับรับประกัน การติดตั้งสิบปีครับผม รั้วตะข่ายรับประกันการติดตั้ง รับประกันแปดสิบปีกับสี่สิบปีครับ ครับเหลืออีกร้อย ร้อยสี่สิบเมตรครับ พื้นที่ หกร้อยห้าสิบเมตรครับผม นี่พามาดูไอ้ตรงที่เสร็จแล้วแต่ยังไม่เก็บรายละเอียดยังไม่มัดลวดครับผม จะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ รั้วตะข่าย นี่ครับ นี่สูงร้อยห้าสิบ สูงร้อยห้าสิบเซนครับผม ยาวลงไปนู้นสุดนู่นครับสุดที่ นี่ระยะสามร้อยสามเมตรครับผม ทีมงานรั้วคาวบอยคูเมืองครับที่มาติดตั้งของอำเภอคูเมือง เราทำตามพื้นที่ครับเพราะเราไม่ได้ออกมาสำรวจเพราะ โฟร์แมนเอารางวัดให้ดู เพราะนั้นมาวัดที่แล้วไม่มีใคร ใครอยู่มาดูที่แล้วไม่มีใครอยู่ ตอนนั้นไม่มีหลักแดนให้เราดูครับ มันจำเป็นต้องทำตามพื้นที่ ตรงนี้เขาจะทำฟาร์มวัวเป็นฟาร์มวัวรีดน้ำเชื้อขาย แล้วขายหัวอาหาร ผสมจริงผสมเทียม เดี๋ยวพาชมดูรอบๆครับ ไอตัวนี้หกร้อย หกร้อยห้าสิบเมตรจะงบประมาณจะอยู่แสนแปด หมื่นเท่าไหร่นะครับผม มันเป็น ไอตัวนี้มันจะมีเลทนะครับเลทในระยะร้อยเมตร ถึงสองร้อยเมตรแต่ในอีกราคาที่ทั้งรวมค่าแรงรวมอุปกรณ์ทุกอย่าง ก็จะอยู่ห้าร้อย หลังจากนั้นก็สองร้อยสามร้อยเมตรจะลดลงเรื่อยๆครับผม อันนี้จะตกไปอยู่ ตัวนี้จะตกไปอยู่เมตรละสองร้อยเจ็ดสิบ หรือเท่าไหร่เนี่ยที่ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมไปลองดูกัน นี่ครับเสาเราจะดึงได้สองร้อยเมตรแต่ผมดึงแค่ร้อยห้าสิบเมตรครับผม นี่ครับคือวันนั้นถ้ามาดูเองมันก็จะมีเสาหลักอยู่ระหว่างนี้ต้นหนึ่ง แต่ตัวนี้ไม่ได้มาดูมันต้องจำเป็นต้องได้ดึง slope ลง ก็ทำให้ได้สวย <laughs> ให้สวยที่สุดแล้วครับผม เข้าไปในป่าข้าวครับ <laughs> นี่ครับเดี๋ยวก็มาเก็บรายละเอียดมัดลวดมัดอะไรบนหัวตอกเสาให้เสมอ เดี๋ยวเราจะได้ดูอีกรอบหนึ่ง ทางรั้วเพจรั้วคาวบอยคูเมืองแล้วช่อง YouTube ก็ฝากติดตามด้วยครับผม ทำมาสามปีแล้วครับ <coughs> แต่เพิ่งเอาลงแต่เพิ่งทำช่อง YouTube แต่ยังใช้โทรศัพท์ถ่ายอยู่ครับผม ก็ฝั่งนี้ก็ว่าจะ คิดว่าจะอยู่ข้างบน <laughs> ที่ไหนได้ไม่ใช่ มันจะเป็นต้องทำตามพื้นที่ก็คุยกับแต่ สถาปนิกนะครับคุยกับสถาปนิกและเจ้าของที่ว่า ถ้าไม่มีใครดูมาดูวันนั้นผมก็ต้องจำเป็นต้องทำตามพื้นที่ เห็นไม่ชัดเห็นไม่ค่อยชัดนะครับผม อันนี้ตะข่ายถี่ปานกลางครับผมถี่ปานกลาง สิบห้าเซนข้างล่างจะเป็นแค่สิบเซนครับ อันนี้หมาก็เข้าไม่ได้ครับไก่ก็เข้าไม่ได้ ตรงนี้ก็ต้องให้เขามาเอาดินปรับที่เองครับผมเพราะมัน คนละระดับ อันนั้นก็ เจ้าของที่ด้านข้างเขามา ดันเป็นคันนา เป็นคันนาแต่ ดันมาโดนรั้วเราครับ แต่ดีครับที่เจ้าของทางเจ้าของที่เขา เขาเข้าใจเรา เพราะว่าเราทำเสร็จไปแล้ว <laughs> แล้วค่อยมาดัน อันนี้เหลือเก็บรายละเอียดแล้วตอกเสาตอกอะไรมัดลวดครับพวกเราจะมัดลวดตรงนี้ มัดลวดตรงนี้ แล้วตรงกลางแล้วก็ข้างล่างครับ ก็ประมาณนี้ มัด ตัวนี้ต้นไม้ล้มทับไม่ขาดนะครับผม มันจะเป็นสปริงยืดได้ นี่ครับพื้นที่ด้านหลัง อีกหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรครับผมก็จะเสร็จแล้วก็ค่อยเก็บรายละเอียด ถ้าสนใจก็โทรมาได้ครับเบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สาม แปด แปด สอง สาม หก ครับผม นี่ครับจะมีเสาค้ำครับคานค้ำ คานค้ำเสา มีฐานมีลวดดึง ถามว่าขึ้นสนิมไหมไม่ขึ้นครับผมไอ้พวกนี้กันสนิมครับ เคลือบโกวาไนท์สามชั้น ทางพวกนี้รับประกันแปดสิบปีครับ รับประกันการติดตั้งสิบปี นี่ครับตรงนี้ก็ยังไม่เก็บรายละเอียดครับผม ยังไม่มัดลวด น่าจะช่วงบ่ายครับช่วงนี้ก็อีกสักประมาณหนึ่งชั่วโมงก็จะเสร็จ ฝั่งนู้นฝั่งที่ตอกเมื่อกี้ อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงก็จะเสร็จครับการดึง อันนี้ไม่มีรูดนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคลิปที่ยืนแล้วปีนแล้วก็วิ่งชนให้ดู พวกนี้จะไม่รูด เดี๋ยวพวกนี้ก็มามัดไล่มัดทีละเสาทีละต้นครับ นี่ก็เปื้อนดินหน่อย ตามจริงก็วิ่งชนข้างนอกมาจะเด้งครับ ตามพื้นที่รางวัดกับวัดจริงมันจะ ผิดพลาดกันแค่ประมาณไม่กี่เมตรครับ ไม่เกิน สามสี่ เมตรไม่เกินห้าเมตรประมาณนี้ ถ้ารางวัด นี่ก็ปั้นคู ปั้นแดนปั้นคู ปั้นคูแดนปั้นคันนา นี่ครับคุณ ครับผม ทีมเจ้าของที่ครับทีมเจ้าของฟาร์ม นะครับตอนนี้เขาทำห่างหน่อยเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูเขาดันดินมาใส่ตะข่ายเราเลย แต่ดีที่เขา มาขุดให้ มาขุดให้คืนครับผม พวกนี้ครับอ่าถ้าเรายังไม่มัดมันก็จะเป็นประมาณนี้ จะล้มออกไปประมาณนี้เดี๋ยวเราก็ตามมัดลวด มัดตรงหัวเสาครับผม นี่ครับก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้ นี่ครับเดี๋ยวเรา ทำ ดึงฝั่งนั้นเสร็จเราก็จะ มา เก็บ ก็คือเอาลวดใส่ปุ๊บแล้วก็มัด มัดหัวบนท้ายครับผม แล้วก็จะตึง มัดเสาเว้นเสาครับผม ก็มัดเสา ทุกเสาไม่ได้เผื่อมัน เผื่อมีอะไรล้มทับหรืออะไรมันก็จะทำให้ เสาหักเยอะ เสาพวกนี้จะงอจะไม่หักครับผม มันเป็นเสาตัวใหม่ นี่ครับเดี๋ยว อันนี้ก็กำลังดึงลวดมัดครับผม ดึงจะตึงลวดแล้วครับ จะดึงลวด เดี๋ยว อีกสักครู่เดี๋ยวก็เสร็จเรียบร้อยครับผม แล้วก็เก็บรายละเอียดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจและ ช่อง YouTube ของรั้วคาวบอยแล้วนะครับผม สวัสดีครับ